เมื่อยชิบหายเลย ปวดขาโอ้ย ปวดไปหมดนะ เจออะไรอย่างอะไรอย่างโอ้ยไอ เอว กูทำมาไหนเข้าใจจริงๆเลย ไม่ไหวละสู้ไม่ไหวพอพอเบื่อเบื่อ บ้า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 หมูหน่อยป่ะ กินข้าวกินข้าวเร็ว
พวกเจ้าว่าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ใดมักแนวนั้นหลายกว่า
โอ้
พวกเจ้าว่าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ใดมักแนวนั้นหลายกว่า พวกเจ้าว่าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ใดมักแนวนั้นหลายกว่า
ตามนั้นนะครับ
พวกเจ้าว่าผู้หญิงกับผู้ชายผู้ใด
หยุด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  ถ้าใครเดินออกจากห้องไป ไม่ต้องมาเรียนกับครูเลยนะคะ หยุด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  ถ้าใครเดินออกจากห้องไป ไม่ต้องมาเรียนกับครูเลยนะคะ
โหดเนาะ คนกินว่าหอมเมื่อหอดไหมา
ยายายา
หอมเมื่อไหมาอยู่เพื่อนบ่นี่
ฮะ
หอมเมื่อไหมาอยู่เพื่อนบ่
โอ้ยอันนี้กับเมื่อฝากมั่ว อันนี้
โหดเนาะ คนกินว่าหอมเมื่อหอดไหมา
ยายายา
อืม สุดยอด แม่ หมูน้อยอยู่ไหนล่ะหมูน้อย มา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 ลูกมาแล้ว หมูน้อย ไปไหนว่าหมูน้อยไป หมูน้อยมันเรียกยากแต่ว่ามันลูกไข่ว่ามันเรียกยากวะเนี่ยนะ หมูน้อยมาลูกมา หิว เร็ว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  หมูน้อยไปไหนอีกอ่ะ หมูน้อยขี้ดื้อไปทางไหนอีกหมูน้อยขี้ดื้อเนี่ย